หลบด้วยรถพี่มันแรง
พี่ใช้รถอะไรนะ BMW
รถดี
ดูสเต็ปแบบบูดบาดบูดบาด
<laughs> กูบาดนะ ไหนก็
โอ้ยตายกูตายแต่โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่า
ในที่สุดก็พัง นั่นวงแดงๆคือวงอะไรวะ
ไม่ดอกเปล่า ยังไงป่า เฮ้ยไปทักทายหน่อยดิ
ไปทางไม่ได้เดี๋ยวโดน
ไม่ยิงผ่านขับผ่านเฉย ขับผ่านไปเลย ขับผ่าน
ไม่ได้แก๊งเขาเยอะไอ้เวนี่
ยิงก็กลัวอะไรลือ ผมตาย ไปดู
ดูอยู่ไป โดนด่าได้กูไปเลย ไม่อยู่เลยกูไม่อยู่นะนี่นะ
ทีหลังพี่ไม่ให้แล้วนะกระเป๋าเลขอะไร
เฮ้ยพี่ มันจะดีอ่ะ
กระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋าเลขอะไรดูไง
อย่าบอกใครนะ
แบบนี้ต้องใช้แบบนี้ต้องใช้
ดู
ไอ้งี้ดีกว่าคุณตำรวจอย่าบอกใครนะ